โอ้ยมาเห็น เอฟ ซี ขอยมาขายอึ่งพี่น้อง
เออสบายดีสบายดี
สบายด
เอี อ
สบายดี
โอ้ได้อึ่งลายอยู่เลยเนาะ
ใส่อึ่งนะ
นี่ดินี่ดินี่ดิ
ป้าเขาเอานอนสลดมาแนวนี่
เออเอานอนสลดมานี่เด้อมาถามทองเด้อนี่เด้อ
อืมโลนอะไรนี่
โลหนึ่งสามสิบพันขายบ้านเฮาเนาะพอบ้านเฮาบ่มี
โดย
คือแงนคือเทิงแทงคือคงคือกอง
โดย เบิ่งในอึ่งพี่น้องป้าโท
เออ
เต็มเที่ยงนะก็สองสาม
หลอกหลอนอันนี้ได้สอันนี้ก็อึ่งคือกัน
อันนี้ก็คือกันแมนเจ้าแมน
อืม เอา
อยากเบิดเลยแหละอึ่งร้อยกว่าโลยังเรือตัวนี้
เอาโลน อืมเอาเอาโลหนึ่งซะ
เออเอาโลหนึ่งไงเพิ่น
โลหนึ่งสามสิบพันบ่
เจ้าเจ้าแมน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 
เอาไปเลือกให้แน่ไปเลือกลูกสาวแน่นั่น
อ่า
อึ่งนั่น
เอาบ่
เอาเอาอึ่งนี่ได้มันจังเป็นตะกิน
กูละว่าไปไข่กูละกูละอาบเลยเอาแต่อึกหน่อย เอาโลดมึงนะ พิษไข่อึ่งไปของหมอโรคโควิดไปแล้วนี่เสร็จหนังสือไปจนอยากตายเกือบตาย
เอฟซีสโบมาขายอึ่งพี่น้อง เดี๋ยวอุดหนุนก่อนอุดหนุน
เอานี่เอาเอา
เอฟซีส
บอกอุ้ยมัน
เออเต
โบก่อน
บ่เต้นนี้บ่บ่เห็นอะไรน่ะ
ยเจ๋วเลย
เอานี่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 เดี๋ยว
บ่
จังหน่อยล่าสิยกเลิกการติดตามบ่ได้ได้นี่เนาะ
เออยกเลิกได้หมดมันได้โลแล้ว
บ่บ่เจ้าเห็นอะไรอันนี้
มีการยกบ่ซื้อซอยนี่มีการ
เบิ่งดูฮะ
ยัง
เอาที
ยกเลิกการติดตามอีกพี่
ยังมาถึงยังมาถึง
ไอ
น้อง
นั่นนี่น่ะนะ
เออใส่
โอเค
โอเค
โอ้ยโอเคยัง
ตืมให้
เติม
โอ้ย
ตืมให้คอยเป็นคนอันนั้นตืม
มาอีก เออเติมมาอีกเออหลับใจ
ตืมให้นี่ตัวหนึ่งไปเลยเออทาง เอฟ ซี เพิ่นตืมให้
อ่าอ่า
เอฟ ซี
เติมไปเลย
เอฟ ซี คอยกระโพดพี่น้องตืมอึ่งตัวเดียว
มันคือตายเลย
อืม
ใส่มันหงายท้องซื่อๆเออ
นะ ตายเลย
เดี๋ยวสิไปหายืมเงินให้ก็เด้อบาทนี่บ่ได้ถือเงินมา
ตื่มช่องตื่มช่องสาว
เอา
เด้อตื่มช่องใช้เอฟซีกะเออ
เอาตัวมันยาวตัวมันยาว
เออมัน
อ
เอาให้เราส่ง่
ยาว
าขอบใจหลายๆโชคมานร่ำรวย
มาปีก เอาให้ไปเลย
เอาเอาเอาเออเอา
เด้อค่ะ ค่ะขายดีๆ
มีสามตัว
สาธุสาธุ
อ่านเอาจ่ายเฮาก่อนนะแม่ เดี๋ยวเฮาสิเอามาให้จุบยุ
เอา เอา
ยังอีกสิเด้อสิบพันนะคะโทรศัพท์โอ้อยู่ในโทรศัพท์พี่
มีอยู่บ่ บ่เสียหาย
เออจะมาให้ข่อยก่อน
ไปทางบ้านขยอง
โอ้ยบ่บ่ฮอดพูดดอก
เนี่ยพี่น้องสโบซื้อละโลหนึ่งเพิ่นก็ตื่มอยู่เนาะ เอาเจสู้เอาจักโล
โอ้ยเอาหาโล
ป้าโทเจสู้เมาหาโลพี่น้อง เบิ่งเด้ออันเพิ่นผู้สิเอาหาโลนี่
เบิ่งเถอะ
ปิดมันคือหาโล
โพโพดอกบ่ได้
หาโลพี่น้องหาโตบ่จังนี่
โพดอกเครื่องโลหนึ่งเห็นว่าก็ดี
เอาของโลก็ดีกว่าบ่ซอยแต่ว่า
เห็นว่าก็ได
โลหน่อยก็ดีกว่าบ่ซอยแต่ว่า
้
เออ
เขาจะเอามาแต่ใช้อื่นแม่ขึ้นมา
มาแต่พูดเมืองค่ะปังทอง
เมืองถ่าปังทองทางผู้พ้นตกแห้งบ่
เข็มยังอีก
เข็มมากเสือนี่ล่ะ
เอาไว้เอา
เรียงรู้
สบายดีพี่น้อง หมู่บ้านนี่เออเมื่อเว้นนี่แดดออกพี่น้องเอ้ย
ไปทิมเลยอยู่ทะอยู่นะผู้มัดปากมาเลย
มีแต่สบายดีอยู่บนมือเนาะพี่น้อง สบายดีแดดสบายดี ตอนนี้พ้นก็ตกพี่น้อง เมื่อเว้นนี่ฮ้อน ตับก็สิละลายพี่น้อง แต่ตอนนี้ ฝนตกลิ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งสุดสะโบใส่อ้าวเย็นอีหลีพี่น้อง เย็นขนาดเลย เย็นขนาดเลยพี่น้อง
มันกินแถวกงอยู่เลย
ข้างหลังนี่บ่มีเลยพี่น้อง
โตบนบ้านมันกินนะดำ
อ่ะพุ่งเลยนะ
เอายังอัดข่าวไปหามาบักดำบ่เห็นกินถังเนาะดำ
ยัง
ตอนนี้ก็ทาสาวขายอัน มาตำพี่นะเฮ้ย
น้อยตามในไหนปิดอันนี้
ทาสาวขายกำลัง อาเจียน ตำหน่อไม้สุกพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วบ่ยันเจ็บท้องในท้อง
สิเฮ็ดสุปหน่อไม้หรือมกหน่อไม้ ป้าโทสโบเป็นนางแบบเหมือนโท <laughs> อ่าเท่านางแบบพี่น้อง เอกท่าได้ก็งาม จนเขาลงมาเป็นนางเอกหมอลำ <laughs> พี่น้องเอ้ย จนเขา จักงามบ่งาม
กูน่ะ
นางเอกหมอลำ
กูน่ะ กูน่ะเบิ่งคักแล้วกูรอในเสี่ยวอีตัวคักๆโลดเดี๋ยวนี้
อัน เดี๋ยวจังมาลงนางเอกหมอลำพี่น้องเอ้ยนางเอกหมอลำจักงามสำสะโบหรือบ่
คือบ่ใส่ส่งแม่เขาเจ้าเบิ่งแน่ส่ง
เนาะดำ นะ
อันอันยาเจอคนนี้งามอยู่ตอนที่
ส่งมันน่ะคือบ่ใส่
ถ้านางเอกหมอลำงามสำสะโบใครอยู่นางเอกหมอลำมายืนเฮียงยันนางเอกหมอลำอายหั่นนะ เนาะพี่น้องเนาะ
คนกำลังโตเขียนหมอกมันกำลังเตะอยู่
ยังโต
ดำดำดำเดี๋ยว
ดำ เอ้ยงามบ่
คือบ่ไปซอยส่งมันมาให้ไผเบิ่งแน่
น่านดำว่าเออดำว่างามดำว่า
ตัวใดมาถอดที่หน้าใส่
ส่งมันนั่น
หึ
ใส่มาให้ไผเบิ่งแน่
เจ้าบ่ได้กินหม้อหมวกนะล่ะ
เบิ่งใส่ส่งมันอีกบ่
กูยังหาเห็ดกิน
มีส่งมันอีกได้นี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ซาบ่พามาแล้วพี่น้อง
โอ้ บ่ได้ ตีนกาสิขึ้นโอ้
อย่ายิ้มใกล้ยิ้มใกล้ โอ้ยเจ็บพี่น้องปากเป็นซิว ปากเป็นซิว
ได้มา
ป้าเขาเย็นล้างวับวับเลยพี่น้องวับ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 
บ่อน้ากระโถใหญ่มันตั้งถือร่มแล้วก็อันตาใส่หัวใส่
เจ๊เสียงไก่ตีกัน เอามาทอนมาตำอยู่พี่
เอาตามอยู่พี่
ไปตามแล้วเป็นบ้าเขาลูกไปเห็นน้ำเผินเพิ่นก็ห้ามมือว่าได้ แล้วเผินผนังข้างโจ๊ะ
สะโบไปทางไหนก็มีแต่ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยไปซื้ออึ่งก็ยังว่าอึ่ง เอฟ ซี ตืมก็ตืมไข่ อึ่งมาไข่สองโตสามโต จับให้แต่โตแม่ไข่ เอฟ ซี ก็ดิ โอ้ยใส่เสือตัวนี้มันอยู่ซื่อๆบ่ได้ ยักมันเป็นยังพี่น้องใส่เสือตัวนี้มันอยู่ซื่อๆบ่ได้
ไป
มัน
เปิดตู้ให้ป้าเด็ดไหน
มันอัน มันเป็นทรงโลงเซงเลงทางหลังนี่
มันเป็นหมกอะไปเลย
มันเป็น มันเป็นบกขากพี่น้องมันเป็นทรงโลงเซงเลง บาบาบบีบบีบอยู่แถวหลัง ดำเบิ่งดูหลังกูมีขี้กากบ่
มีแต่กี่โพที่เจ้า
บ่
คนงามปานนี้สิมีขี้กากเนาะพี่น้องเนาะ ดำบ่เอื้อยเอื้อยโบงามดำบ่ บ่ดำ
ฮะ
งามหรือบ่งาม
งาม
เออไพ่กระตุกมาในนั้น
น่ะ กันบ่งามบ่ได้เงินซื้อขนม
ไปทางจะลดนะหอแล้วก็ข้างลด
เอามาทอนสิห่อในห่อตากพ้นนี่พี่น้องพ้นตกเลยนี่นะ
มันเค็ม
แม่นซะโบเห็ดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย พ้นตกพี่น้องเอ้ย
เพื่อนเขาใน แนวหนักกะวะ
เย็นพี่น้องฝนตกเย็นขนาดเลย
อุ้ยกำลังเริ่มมาผุดว่าได้กูแหละกูว่าคันกูนั่งแล้วกูเปียก
เอาหัวมา
เย็นมีแห้งมีแห้ง
เพิ่นนะว่านั่งมันกำลังเริ่มมา
ไปเอาหัวมาใส่ไหม
ตอนนี้ก็ใกล้สี่
อันอยากอยากเบิ่งกับเขามาในเด้อเพราะว่าเขาบอกนอกได้เขาบ่อยากเปียกคือเพิ่นได้
หาโมงหกโมงแล้วพี่น้อง เอากั้งจ้องอยู่กับโบมาทีเดียวนี่
กลางจอกกลางจังผู้เดียวหมู่บ่ได้กลางนำ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้เขาสิไป
ซาโบสิได้ ง่ายอันนี้ก่อนพี่น้อง ป้าดใส่เสื้อต้นนี้คืองามแถมมันขาดนี่เดี๋ยวสิคายข่าวไปซื้อใหม่ก่อนเนาะ จักเป็นแนวใดดอก
เป็นมากล่องโลด
เบิ่งบ่พี่น้องทางหลังนี่เบิ่งบ่
มันคืออยากโซ่แต่ทั้งหลังนะอายเขา
ทางหลังพี่น้องทางหลัง เออโธ่
เร็ว
ขาวเลยพี่น้อง
คัน เร็ว คันบ่มีอันนี้นะสีงามเลยดอกคันบ่มีอันนี้
เอาพักแห้งใส่แล้วนะ
อันนี้
เขาเอิ้นว่าอะไรอันนี้เวลาจะนั่งมันมันเห็นเติมอยู่
อันนี้เขาเอิ้นว่าไขมันล้วนๆเนาะพี่น้อง ของธรรมชาติพี่น้อง
ทำมาจาก นั่นน่ะเห็นทำมาจาก
ทำแมวไว้
แว
อันนี้เขาเอิ้นว่าแอลอัน อันนั้นใดแอลมีอ่ะนะ มีสติง มันต้องมีไขมันประกอบน้อยหนึ่ง
โอ้ของหนึ่งเท่านี้
เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งสาวบัวผ้ากับสาวขายห่อ ห่อยังวะห่อยังดำ
หมกหน่ะไหม
มกหน่อไม้พี่น้อง
ทำไม
สะโพกก็ลืมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเบิ่งสาวขายมามามาปั่นเอาอึ่งน้ำสะโบพี่น้อง
อ่า พอได้จากตัวสาม
นับเอานับเอา
สี่ ห้า
เลือกเอาตัวมันอันนั้นเด้อ มึงอย่าเด้อมึงอย่าเด้อ มึงสิเอาแต่อึ่งแม่ไข่ไว้กูบอกหึ
เจ็ด แปด
แปด เจ็ด
เออเจ็ดเนาะ
นั่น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 
เจ้าก็เจ็ดแล้วก็ตัวนี้ใส่ตัวนี้
นับให้มันถือเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตัวนี้ตัวนี้แปดเนาะตัวนี้เจ็ด
ของพนทิมใส่ทิมใส่
อ้าวแปดอ้าว
ปั้นอึ่งก็ยังบ่บ่เคิงได้นะ
บ้านอื่นกับบ่ครึ่งเด้อเออแปดแต่ก็สิบอ้าว
มันสิชุก
อืม
อืมเป็ดหกสิบ
<laughs> เพจเลยกระซิบบ้านมึงติ
อ้าวสองโตเนาะ อ้าวแปดแล้วก็สิบตัวใส่ซอง
ใส่ซองโต
ไทยอยู่สั่นเดี๋ยวว่าโตเดี่ยวเป็ดแล้วกระซิบข่อยว่า
แม นี่สิบนี่อ้าวพ่อเอาสิบโตนี่เอาเอาไปคืนซะอันนี้กูซื้อ ไหนสิบซอง
เขาแถมสามโตบ่ได้นี่
ไปสั่งแล้วมึงก็เอาสิบซองนะกูก็เอาสิบ
แม่เขาอยากกินไหม
อาเทไปใส่ต้นเอาไว้เฮาก็ เสร็จได้ได้กินอัน
ต้องกิน
อ้าวต้มจากแล้ว
เดี๋ยวได้กิน
ก็อยากกินมื้อนี้ก็ค้างเป็นต้มมื้ออื่น
นี่ไง
ป้าโทษพี่น้องเบิ่งคนห่อเบิ่งคนห่อเด้อพี่น้องเลย
ก้นห่อก็น่ากินขนาดได้เนาะ
เบิ่งสาวบ่พากับสาวขายห่อ
มกทำไมเด้อมากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บเด้อสิมือเสาขาดนี่ยังกระเบิดยังกระเบิดเฮ็ดยังมาน่ะแซ่บเบิด
อายิโนโมโตะบ่
ใส่เตือละจองพ่อแม่พี่น้อง
คันซันละบ่แซ่บ
ฝนก็ตกอีกพี่น้องฝนก็ตกโปรยโปรย
อ้าวมัน ลงขาเนี่ย
บ่ได้โปรยโปรยเลยจนน้ำย่อยปอบๆเลยนี่
มา
เอาข้างนี้ไปมาวัดก่อน
สิได้จังมกได้เนาะ
สีสันน่ะไหมพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเป็นตะกินขนาดเลย
เขาจะเละ
เอาให้มันแซ่บเด้อสิกินอยู่บ่ต้มอึ่งนะสิต้มอึ่งกินอยู่บ่
เขาจะแหลกได้นี่เห็นอย่างหน้าตาอย่างนี้แต่ว่า
สิต้มอยู่บ่อึ่งนะ
หลอก นิดจ้า
อุ้ยต้มตัวเนาะไม่สิไปกินต้มอื่น
เออไปซื้อ
ให้บ่อยากกระสั่งสิเอาดอกจะหาหกโตสิมาต้ม
อืมอย่าเด้อมึงอย่าเลือกอะไรต้มอันนั้นเด้อ
รับประกันว่าบ่เอาต้มแม่ไข่
เอาแม่ไข่เมื่อพอตะทงนะ
เฮานี่สิบิน
เพราะว่าบ่มักแม่ไข่
ไม่ใช่เฮาไปกินได้
ป้าโทบรรยากาศมื้อนี้คือดีแท้วะตกลงได้จักมกวะ
ตา เป็นตาอยากได้ผัวหน่อยมานอน
น่าก็ได้สามโมง
อืมเป็นตาอยากได้ผัวมานอนนำแท้พี่น้อง
เป็นตาอยากได้ผัวหน่อยมานอนกอดแท้
อุ้ยพัวหน่อยพัวเถาก็เอาหันเถอะแค่นั้นมี
อืม
ปัจจุบันนี้มันก็คือแบบว่า
โอ้ยฝนตกหู้เลยเฮ้ยฝนเป็นหยังจังตกย้อนกูใส่เสื้อสายเดี่ยวนี่บ่จักได้เสื้ออนาโพธเทวดาก็เลย
เหนียว
น้ำตาย่อย
เหนียวแห้ง
เทวดาเหี่ยวติดำ
เออ
มื้อนี่
ได้เหนียวอะไรเหนียว
มันก็ได้สองสี่หา
อืม
พอได้อยู่ประมาณสามโมงคือได้หลายโมง
ได้จักมกแล้ว
ก็ได้หามุก
ยังหลายบ่
อีกสองมุกอย่างพ่อได้สองมุก
อ่ะให้มันนัวๆเด้อ
รับประกันเป็นหัวสองจอง
แม่ล่างมันก็แย่งไรแบบ
เป็นนัวซองจองพี่น้องเตรียม
ล้นเบิด
หล่นเบิดบ่เหลือจักเส้น
เออ
จะแม่นว่าใส่ลายพักขะแยงขนาดนะ
ก็ชอบเยอะ
มันน้อย
ตาทะแล้วพี่น้องหลักไปต้มไปเถอะยาไปแหลมมึงได้นี่อ้วนเนาะ
ๆเดี๋ยวเอาเงินตัวเอง
แล้วมันมากับปวดเราแต่ระดับ
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง ได้จักมก
ได้สองสี่ห้าหกเจ็ด
ได้เจ็ดมกพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกหมองทุกบอลที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเนาะและติดตามให้กำลังใจคอมเมนต์หรือว่าแนะนำในการถ่ายคลิปเนาะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
บายบาย
สาวข่ายสาวบัวพา
ได้ไหม